ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่ารีวิวนะฮะ <laughs> เออก็บอกก่อนนะครับว่าแมปนี้นะก็คือแมพ Pet Tower Defense นะ ซึ่งเป็นแมปที่ผมเพิ่งลงเมื่อวานนี้เลยนะ <laughs> แล้วคนดูก็แบบ คือลงแบบดึกมากๆนะ คนเลยดูค่อนข้างจะน้อยนะ ช่างมันเถอะฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมารีวิวเขาเรียกว่า สักครู่นะ ให้รถข้างบ้านผ่านไปก่อนนะฮะ โอเคนะวันนี้เราก็จะมารีวิวเขาเรียกว่าสัตว์ตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเขาเรียกว่ามันก็คือสัตว์ที่มีชื่อว่า Monster Fox นี่ฮะ เป็นตัวตำนานของเกมนี้เป็นหนึ่งในห้ามั้งตัวตำนานมีกี่ตัวจำไม่ได้นะฮะ แต่ก็เป็นตัวที่เพิ่งอัปเดตมาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ ซึ่งในวันที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย คือทวิตของคนคนสร้างเกมเนี่ยเขายังโพสต์อัปเดตไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ เพิ่งอัพเพิ่งประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ชั่วโมงมั้ง โอเคนะ ซึ่งคลิปนี้ก็กะว่าแบบจะอัดเสร็จแล้วก็ตัดลงเลยนะฮะ โอเคนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะฮะ ซึ่งเผื่อใครที่ไม่ยังไม่รู้จักแมปนี้นะ ก็คือ มันก็คือแมป All Star Tower Defense ดีๆนั่นแหละฮะ แต่ว่าเพียงแค่เปลี่ยนธีมนะฮะ ให้มันกลายเป็นแบบ Pet Simulator ผสมกับ All Star นะฮะ มันก็เลยออกมาเป็นเกมนี้นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะเกมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ โอเคนะช่างมันเถอะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่ด่านแรกของเกมกันเลยนะ หรือว่าเอาด่านอะไรดี เอาด่านแรกก่อนละกันนะฮะ ซึ่งเซตที่ผมจะเอาไปลงในวันนี้นะก็คือ Monster Fox นะฮะ แล้วก็ Cyber Dragon นะฮะ เป็นตัวที่อยู่มานานมากนะ ตั้งแต่เกมเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยมั้ง หลายๆคนที่เล่นเกมนี้อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ Glitch Mouse นะฮะ คือไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ ก็คือหนูนะฮะ มันเป็นหนูที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะสำหรับการเล่นต้นเกมนะฮะ แล้วก็มีฟาร์มนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ใช้หรอกครับผมแค่เอาไปเฉยๆนะฮะ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดเป็นด่านสั้นๆ มันก็ฟาร์มไม่ทันอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะฮะ สักครู่นะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่มาอยู่ในแมปแรกกันแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นด่านที่ห้าครับผมกลัวด่านแรกมันจะจบง่ายไปนะฮะ โอเคนะ โดยตัวจิ้งจอกของเรานะ ใช้เงิน สี่ร้อยห้าสิบ ในการลงนะฮะ ส่วนระยะก็ประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะฮะ เราก็จะวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ ส่วนแอนิเมชันการโจมตีนะ ก็จะเป็นแบบว่าปล่อยบอลสีขาวออกมานะฮะ อ๋อ แล้วก็มันก็จะมีสีแดงด้วยนะ แต่ว่ามันยังไม่ปล่อยออกมานะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ แล้วพอเขาเรียกว่ามันไปโดนศัตรูมันก็จะกลายเป็นระเบิดนะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะนี่ฮะมันก็จะมีทั้งสีแดงและสีขาวนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวตีเดี่ยวนะฮะไม่มีการตี เอ โอ อี หรืออะไรนะฮะเป็นเดี่ยวเลยฮะ แต่ว่า damage ก็ค่อนข้างจัดอยู่นะฮะโอเคนะขั้นแรกนะฮะ การอัปเดตการอัปเกรดเขาเรียกว่าขั้น step step แรกนะก็คือใช้เงินห้าร้อยนะฮะ แล้วก็กดอัพไปเลยนะโอเคนะพอเรากดอัพมาแล้วนะฮะมันก็จะ damage ขึ้นมาเป็นสี่สิบแล้วนะจากเมื่อกี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะผมลืมอ่านนะฮะ ขึ้นมาเป็นสี่สิบนะส่วนระยะก็คือสิบเก้านะฮะ ซึ่งค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะฮะ แล้วก็โจมตีสองวิต่อครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนขั้นที่สองนะฮะ ใช้เงินแปดร้อยนะซึ่งในมือถือมันจะบักๆหน่อยนะก็คือ ไอ้หน้า ยู ไอ ของสัตว์เนี่ยมันจะอยู่ซ้ายล่างนะฮะซึ่งไม่เข้าใจว่าคนสร้างคิดอะไรของเขานะฮะ โอเคนะเรากดอัพเลยนะแปดร้อยนะฮะ โอเคนะ damage จากสี่สิบนะขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า ห้าสิบห้าแล้วนะส่วนระยะก็เพิ่มมาเป็นยี่สิบสองนะฮะ ส่วนการโจมตีก็สองวิเหมือนเดิมนะและแอนิเมชันก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะฮะ โอเคนะเรามาอัพขั้นที่สามกันเลยนะฮะขั้นที่สามนะจะใช้เงินเขาเรียกว่า หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็เขาเรียกว่ากดอัพไปเลยนะฮะ โอเคนะโจมตีเพิ่มจากห้าสิบห้านะครับมาเป็น เขาเรียกว่าแปดสิบห้าแล้วนะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าการโจมตีที่รุนแรงมากๆฮะ ต่อสองวิแล้วก็ระยะเป็นยี่สิบห้าแล้วนะฮะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆนะแล้วก็ตีไวนะฮะ เป็นตัวตำนานตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ โอเคนะเราจะรอเงินสักครู่นะฮะ อีกสี่ร้อยนะฮะ อีกสามร้อยเราจะได้เขาเรียกว่าอัพขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็ได้เงินมาเขาเรียกว่า สองพัน แล้วนะฮะเป็นค่าอัพขั้นสุดท้ายของมันนะต้องบอกก่อนนะฮะว่า จิ้งจอกที่ผมใช้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเวลหนึ่งนะฮะ เวลแค่หนึ่งนะฮะไม่ไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะฮะซึ่ง ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ไปมันก็จะเป็น stat แบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะเรากดอัพขั้นสุดท้ายมาเลยนะฮะ โอเคนะพลังโจมตีเพิ่มจาก เขาเรียกว่าแปดสิบห้านะมาหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะฮะส่วนระยะก็สามสิบนะฮะ ซึ่งค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะฮะ ส่วนการโจมตีก็อยู่ที่สองวิเหมือนเดิมฮะซึ่งค่อนข้างไวฮะ อ๋อแล้วแอนิเมชันการโจมตีนะจะเป็นแบบ สองลูกปล่อยไปพร้อมกันนะฮะแล้วก็เกิดระเบิด นะฮะ โอเคนะซึ่งผมไม่ได้สังเกตตอนแรกนะฮะก็เลยบอกว่าแอนิเมชันมันไม่เปลี่ยนนะฮะ โอเคนะซึ่งนี่ก็คือ ทั้งหมดนะ <laughs> ของตัวนี้นะซึ่งราคาของตัวมันค่อนข้างแพงเลยนะฮะ ก็คือตอนแรกห้าร้อย แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาค่อนข้างแพงมากๆนะฮะ เป็นตัวที่แพงแต่ว่าตีเดี่ยวนะฮะ ไม่ตีหมู่นะฮะ แต่ว่าผมว่ามันก็สมควรที่จะไม่ตีหมู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะ เอาจริงตัวตัวตำนานทุกตัวก็ค่อนข้างเก่งนะฮะ แต่ตัวนี้ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะฮะ เกือบจะดีที่สุดแล้วนะฮะ แต่ผมว่าไซเบอร์ดราก้อนเนี่ยดีดีสุดแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็จะปล่อยให้มันจัดการก็เรียกว่า monster ไปชิวๆเลยนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้ mini boss mini boss ของเกมนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะฮะ มีเลือดอยู่ หกร้อยสามสิบ นะฮะ อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะฮะ ด่านที่ห้านะฮะ เพื่อเอามารีวิวนะฮะ โอเคนะ เราจะวางเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ เรามีงบอยู่ สองพันแปดร้อย ฮะ ดูเงินฮะ แล้วก็เรากดวางไปฮะ เหลือ สองพันสี่ร้อย นะฮะ แล้วก็กดอัพขั้นแรกไปนะฮะ ห้าร้อย นะฮะ หมดไป ห้าร้อย แล้วนะฮะ ขั้นที่สองนะฮะ อัพไปอีก แปดร้อย นะฮะ ขั้นที่สามนะฮะ อัพไปอีกพันหนึ่งนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เงินเราหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ สรุปก็คือ สองพันแปดร้อย ไม่สามารถเอาตัวนี้อยู่ได้นะฮะ ผมค่าผมคิดนะว่าน่าจะ สามพัน นะตัวเนี้ย ถ้าเกิดอัพจนเต็ม น่าจะประมาณ สามพัน นะฮะ โอเคนะ ซึ่ง ทั้งหมดนี้นะ ก็อาจจะเป็น <laughs> การรีวิวทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมกะจะมารีวิวตัวเดียวเฉยๆนะฮะ โอเคนะ จังหวะนี้นะเราก็จะรอมันตีไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะช้านะฮะ <laughs> มันก็ช้าอยู่แล้วแหละเกมนี้ โอเคนะ ตอนนี้ตัวที่สองเราอัพเสร็จแล้วนะ มันก็จะปล่อยแบบรัวๆนะฮะ ปล่อยรัวจนมอนไม่ได้ออกมาเลยนะฮะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากฮะ ตัวตำนานนะฮะ เอาจริงๆตัวตำนานทุกตัวก็ <laughs> ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดเอาตัวตำนานมาลงด่านแรกนะฮะ มันก็จะ <laughs> มันก็จะดักดักตบหน้าบ้านศัตรูอย่างนี้แหละ โอเคนะ mini boss ออกมาแล้วนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ แล้ว mini boss ก็แตกไปแล้วนะ โอเคนะ เราเหลืออีกห้า wave นะฮะ โอเคนะ จังหวะนี้นะฮะ เราก็จะอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ข้อเสียของตัวที่มันไม่ตีหมู่เนี่ย ก็คือเวลาที่มัน เวลาที่มันมี เวลาที่ศัตรูมันยืนติดติดกันเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะ มันจะตีแบบกว่าจะตีเสร็จนะฮะ แต่ว่าตัวที่มันตีหมู่เนี่ย มันก็มีข้อเสียนะฮะ ก็คือ damage มันจะไม่จัดเท่าพวกตัวไม่ตีหมู่นะฮะ ตัวตีเดี่ยวมันจะ damage จัดกว่านะฮะ โอเคนะ เราว่าเราเขาเรียกว่า fast forward ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วนะฮะ โอเค ไปนะฮะ
Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by.
โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาเรียกว่า wave ที่สิบห้าแล้วเป็น wave สุดท้ายของเนื้อเรื่องนะฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ <laughs> จิ้งจอกเราก็เขาเรียกว่ากดดันศัตรูยันหน้าบ้านเลยนะ ไม่ได้เดินออกมาเลยนะฮะ โอเคนะเราก็จะวางเสริมอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะฮะว่าบอสจะจะเดินได้นานแค่ไหนนะ ก่อนที่จะโดนเขาเรียกว่าสแปมลูกไฟใส่นะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ศัตรูผมไม่เห็นศัตรูสักตัวเลยนะฮะ ก็คือโดนเขาเรียกว่า <laughs> โดนกดอยู่อยู่หน้าบ้านนะฮะ บอสจะออกมาแล้วนะฮะ ไหนดูสิ บอสออกมาไหน โอเคนะ บอสออกมาแล้วนะ เลือดสองพันสี่นะฮะ และจังหวะนี้นะก็เดินลูกไฟใส่รัวๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะก็เหลือละสองร้อยแปดสิบนะ แล้วก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะ จบนะฮะ <laughs> ก็มันก็ค่อนข้างที่จะ โอ พี เลยนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะ ผมคิดว่านะ แต่ว่าก็ดีมากๆเลยนะ สำหรับเขาเรียกว่าสำหรับการมีเก็บไว้นะฮะ แล้วก็ไว้ใช้นะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ <laughs> คงต้องจบกันไปเท่านี้ก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ฮะ เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ